สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเออลองมาเจาะลึกกันในเนื้อหาจากบทสรุปของซีรีส์พอดแคสต์ไทยชุดหนึ่ง ชื่อว่าอดีตสะท้อนปัจจุบันนะคะ
ครับผม
คือเขาเน้นการกลั่นบทเรียนจากประวัติศาสตร์ เพื่อนำมาใช้สร้างอนาคต
อืม น่าสนใจครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจร่วมกันว่า บทสรุปเนี่ยเขาเลือกนำเสนอประวัติศาสตร์ไทยในมุมมองไหน แล้วก็เอ่อสกัดบทเรียนอะไรออกมาบ้าง
ครับ เพื่อใช้กับปัจจุบันแล้วก็อนาคต
ใช่ค่ะ เนื้อหาที่เขาอ้างถึงนี้ก็มีหลายช่วงเวลาสำคัญเลยนะคะ ตั้งแต่ยุคเริ่มแรกเลย
ครับ
สุโขทัยกับแนวคิดเขาเรียกว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็อยุธยาเรื่องการต่อสู้เพื่อเอกราช การเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า อันนี้ก็จุดใหญ่
จุดเด่นสำคัญเลยครับ
ค่ะ สงครามโลกครั้งที่สองกับบทเรียนเรื่องความเป็นกลาง แล้วก็มาถึงยุคปัจจุบันที่เน้นบทบาทของประชาชน
ครับผม ครอบคลุมเยอะทีเดียวนะครับ คือวิธีการที่บทสรุปนี้เลือกที่จะเชื่อมโยงเหตุการณ์ในแต่ละยุคสมัยกับบทเรียนสำหรับปัจจุบัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไม่ใช่แค่เล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แบบไล่ไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่พยายามดึงเอาแก่นหรือคุณค่าบางอย่างออกมา อย่างที่เมื่อกี้พูดถึงสุโขทัย
ค่ะ สุโขทัย
ครับเขาก็อาจจะใช้เพื่อสะท้อนภาพเอ่ออุดมคติของการปกครองที่ใกล้ชิดราษฎร หรืออย่างเรื่องราวสมัยอยุธยา
อืม
ก็ถูกนำมาเป็นตัวอย่างของความสามัคคี การยืนหยัดเมื่อเผชิญภัยคุกคาม อะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนการเปลี่ยนแปลง สองสี่เจ็ดห้า อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นบทเรียนเรื่องการปรับตัวครั้งใหญ่ของสังคม
ใช่ค่ะ พลิกเลย
ครับ แล้วก็การวางตัวเป็นกลางในสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ให้แง่คิดเชิงเอ่อยุทธศาสตร์ การรักษาดุลยภาพ
อืม
แล้วพอมาถึงยุคหลังๆ ที่เน้นบทบาทประชาชน ก็เหมือนเป็นการสรุปว่า เออ พลังของประชาชนเนี่ยคือปัจจัยสำคัญในการกำหนดทิศทางของชาติในยุคใหม่
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือตามมุมมองที่บทสรุปนี้เสนอมานะครับ แต่ละยุคก็เลยถูกตีความเพื่อให้บทเรียนที่สอดคล้องกับแนวคิดหลักของเขา เรื่องการเข้าใจรากเหง้าและสร้างอนาคต
เข้าใจแล้วค่ะ คือดึงเอาสิ่งที่คิดว่าเป็นบทเรียนออกมา ไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เฉยๆ
ถูกต้องครับ
ทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากในบทสรุปนี้ค่ะ คือเรื่องความรักชาติที่เขานิยามใหม่ มันมันดูเหมือนจะต่างจากที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ตามที่บทสรุปนี้เสนอ มันต่างกันยังไง แล้วนิยามแบบนี้มันมีความหมายในเชิงปฏิบัติ หรือมันเปลี่ยนวิธีที่เราควรจะเอ่อมองโลกหรือเปล่าคะ
ครับ คือบทสรุปนี้เขาให้คำจำกัดความที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่าการรักชาติไทยคือการเคารพสิทธิและเสรีภาพของทุกคน รวมถึงชาติอื่น
โห กว้างมากเลยนะคะ รวมถึงชาติอื่นด้วย
ใช่ครับ ซึ่งเป็นการตีความที่มันขยายขอบเขตออกไปเยอะเลย จากแค่การยึดติดกับอดีต หรือความภาคภูมิใจในเผ่าพันธุ์อย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันผูกโยงความรักชาติเข้ากับหลักการพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคมสมัยใหม่ คือเรื่องการเคารพสิทธิมนุษยชน ความแตกต่างหลากหลาย
อืม
ในทางปฏิบัติเนี้นะครับ ตามแนวทางของบทสรุปนี้ การเข้าใจอดีตอย่างถูกต้อง คือรวมถึงการเรียนรู้จากทั้งความสำเร็จและความผิดพลาดด้วยนะ
ค่ะ
มันควรจะนำไปสู่สังคมที่เปิดกว้าง และก็เคารพความแตกต่างมากขึ้น ไม่ใช่แค่ภายในประเทศเราเอง
ค่ะ
แต่ยังรวมถึงท่าทีที่เรามีต่อประชาคมโลกด้วย
อ๋อ
การเคารพชาติอื่นก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของนิยามความรักชาติในแบบที่บทสรุปนี้นำเสนอมาครับ
หมายความว่าบทสรุปนี้กำลังจะบอกว่าถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์จริง ๆ อย่างถูกต้องเนี่ย มันควรจะทำให้เรามีทัศนคติที่เปิดกว้างมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็เคารพคนอื่นมากขึ้น ทั้งคนในชาติเดียวกันเอง แล้วก็คนชาติอื่นด้วย
ถูกต้องเลยครับ นอกจากนั้นนะครับ บทสรุปยังเชื่อมโยงบทเรียนจากอดีตเนี่ยเข้ากับคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับสังคมที่แข็งแรงในปัจจุบันและก็อนาคตด้วย
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นความสามารถในการปรับตัว ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากหลายช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ไทยเลย ที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆ
ค่ะ จริงค่ะ
การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง แล้วก็การเคารพในความเห็นต่าง
อืมสำคัญมากเลยนะคะ ยุคนี้
ใช่ครับ บทสรุปมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบสำคัญที่หล่อหลอมสังคมไทย หรือควรจะเป็นสิ่งที่สังคมไทยเรียนรู้นะครับ ผ่านประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเข้าใจอดีตในมุมมองนี้ จึงไม่ใช่แค่รู้เรื่องราว แต่คือการซึมซับเอาคุณค่า แล้วก็ทักษะที่จำเป็นต่อการสร้างสังคมที่ดีขึ้น
ฟังดูเหมือนว่าบทสรุปนี้ไม่ได้แค่ให้ข้อมูลนะคะ ได้พยายามจะกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผม
ที่บอกว่าความเข้าใจอดีตคือแรงบันดาลใจเนี่ยค่ะ มันมันทำงานยังไงคะในมุมมองของเนื้อหานี้ มันสร้างแรงผลักดันให้คนอยากทำอะไรเพื่อส่วนรวมได้ยังไง
อ๋อครับ คือบทสรุปเขาวางกรอบให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นเหมือนเอ่อเชื้อเพลิงอะครับ
อืมอืม
ไม่ใช่แค่ข้อมูลที่เก็บไว้เฉยๆ แนวคิดก็คือว่า เมื่อเราเข้าใจที่มาที่ไปของชาติ เข้าใจความยากลำบาก การต่อสู้ การปรับตัวความสำเร็จในอดีต
ค่ะ
มันจะสร้างความรู้สึกผูกพัน ความรัก แล้วก็ความปรารถนาที่จะเห็นชาติพัฒนาต่อไปอย่างมีคุณค่า
อ่าฮะ
ไม่ใช่ความรักแบบแบบหลงไหลในอดีตอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นความรักที่อยากจะสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่าเดิม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ การเข้าใจรากเหง้า มันก็เลยกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการกระทำในปัจจุบันเพื่อเป้าหมายในอนาคตนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมองว่าการรู้ประวัติศาสตร์มันสร้างสำนึกความรับผิดชอบต่ออนาคตได้
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็เพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ บทสรุปของเนื้อหาต้นทางที่เราดูกันอยู่เนี่ยเขากลั่นกรองประเด็นสำคัญออกมาเป็นข้อสรุปหลักๆ ไว้ สี่ ข้อเลย ซึ่งสะท้อนแก่นความคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่แหละครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะสี่ข้อนั้น
ค่ะ ข้อแรกคือ อดีตสะท้อนปัจจุบัน อันนี้ก็ย้ำว่าอดีตไม่ได้หายไปไหน แต่มันส่งผลแล้วก็ให้บทเรียนกับเราในวันนี้
ครับ
ข้อ สอง การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ช่วยให้เข้าใจรากเหง้าและคุณค่าของชาติ อันนี้ก็เน้นความสำคัญของการศึกษาอดีต เพื่อรู้จักตัวตน ความเป็นมาของเรา
อืม
ข้อ สาม การรักชาติไทย คือการเคารพสิทธิและเสรีภาพของทุกคน รวมถึงชาติอื่นๆ อันนี้นิยามที่เปิดกว้างที่เราคุยกันไป
ค่ะ ที่เชื่อมกับสิทธิมนุษยชน
ใช่ค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อ สี่ การกระทำในวันนี้คือการสร้างอนาคต อันนี้เป็นการเชื่อมโยงความเข้าใจในอดีต ความตระหนักในปัจจุบัน ไปสู่ความรับผิดชอบต่ออนาคตที่เราทุกคนมีส่วนร่วม
โห ชัดเจนมากเลยครับ สี่ ข้อนี้ครับ บทสรุปกลั่นออกมาเป็น สี่ ข้อเนี้ย เหมือนเป็นหมุดหมายสำคัญที่เขาต้องการจะตอกย้ำนะครับ มันชี้ให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ในมุมมองนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของนักวิชาการเท่านั้น
ค่ะ เป็นเรื่องของทุกคน
ใช่ครับ เป็นเรื่องของทุกคนและการกระทำของเราในวันนี้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็คือการร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์บทต่อไป
อืม
ซึ่งซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับความรับผิดชอบของปัจเจกบุคคล แล้วก็ส่วนรวมในการกำหนดทิศทางของสังคมต่อไป
สรุปแล้วนะคะ แก่นของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ จากบทสรุป อดีตสะท้อนปัจจุบัน ก็คือการเสนอว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องในตำราเรียน
ครับผม
แต่เป็นเหมือนเข็มทิศ แล้วก็เป็นแหล่งพลังงาน ที่เราสามารถนำมาใช้สร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิมได้
ใช่ครับ
เป็นการวางตำแหน่งให้ประวัติศาสตร์ เป็นเครื่องมือเชิงรุกเพื่อการพัฒนา ไม่ใช่แค่การมองย้อนกลับไปเฉยๆนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เหมือนเป็นเครื่องมือสร้างอนาคตเลย
ค่ะ
ครับ และเมื่อพิจารณาถึงข้อความปิดท้ายของบทสรุปนะครับ ที่เขาเชิญชวนให้ร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีและมั่นคงเนี่ย
ค่ะ
มันก็เอ่อชวนให้คิดต่อนะครับว่า ถ้าเราใช้เลนส์เรียนรู้จากอดีตแบบที่บทสรุปนี้สนับสนุนอย่างจริงจังเลยนะ
อืม
เมื่อมองดูเส้นทางประวัติศาสตร์ที่บทสรุปนี้พาเราเดินผ่าน ทั้งเรื่องประชาธิปไตยยุคแรกเริ่ม ความเข้มแข็งในการเผชิญวิกฤต หรือการปรับตัวครั้งใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันมา
ค่ะ
มันจะมีบทเรียนไหนอีกบ้างไหมจากหน้าประวัติศาสตร์ไทยที่อาจจะ เอ่อซ่อนอยู่ในมุมที่เรายังไม่ได้ส่องไฟไปถึง
เออ น่าคิดค่ะ
หรืออาจจะถูกตีความต่างออกไปได้ แต่กลับสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับความท้าทายที่มันซับซ้อน และก็แตกต่างไปจากเดิมที่เรากำลังเผชิญอยู่ในโลกยุคปัจจุบันนี้
ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่การหาข้อมูลเพิ่มนะครับ แต่เป็นการชวนให้ลองใช้กระบวนการที่บทสรุปนี้ส่งเสริมนะครับ
ค่ะค่ะ
เพื่อสำรวจหาบทเรียนที่อาจจะยังรอการค้นพบอยู่ก็เป็นได้นะครับ